หรือว่าต้องจอง ใช้เวลานานเท่าไหร่นะฮะแต่ที่แน่ๆที่ เอ เค เรามีให้เลยนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยสามารถออกรถศูนย์บาทได้ด้วยนะครับ รถใหม่ต้องดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่านไปนะฮะมาสิบคนดูละ นะครับ สวยมากสวัสดีครับสวัสดีครับผมพิมพ์ เอ เค คาร์ นะครับครับผมวันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่หน่อยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยรถสวยมากตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เป็นตัว Mid นะฮะเป็นตัว Mid เป็นตัว Mid นะครับได้ไฟหน้า แอล อี ดี แล้วนะครับไฟหน้าโฉมใหม่นะฮะ คือตัวนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับออกป้ายแดงก็ได้โฉมนี้นะฮะอันนี้คือโฉมใหม่เลย อ่ะ มาดูห้องเครื่องกัน นี่ อ่า คือไม่ต้องพูดถึงนะฮะน็อตไม่มีขยับตะเข็บไม่มีแกะรถผมไม่มีชนนะฮะสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับอาร์คเอิร์กเดิมหมดเลยนะครับนี่สวยมากอ่ะ บอกคำเดียวว่าสวยมากใหม่มากครับผมบอกเลยว่าใหม่มากนะฮะตัวนี้ปีผลิตนะฮะตัว November นะครับปลายปีนะครับ November พฤศจิกาเนาะ
ใช่ค่ะ
พฤศจิกาปียี่สิบ
โอ้โห
นะครับ ปียี่สิบนะครับจดปียี่สิบเอ็ดจดปีที่แล้วนี่เองนะครับจดปีหกสี่เลยได้เกียร์ออโต้ด้วยผมบอกเลยว่าสวยโคตรๆนะครับ นี่สวยมากนะฮะ ดูข้างเครื่องฝ้ายดู ดูเครื่องใสมากนะครับหัวนงหัวน็อตใสเลยใหม่อ่ะพี่ ใหม่นะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยที่สำคัญดอกเบี้ยของผมเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้า แล้วราคานะครับตั้งหน้าเว็บนะครับผมตั้งอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่สำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดนี้หรือว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับรับไปเลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบอกเลยว่าถูกมากพี่ พี่แท่งเอาเอาตรงนะอย่างตัว G ตัว G ผมก็ตั้งหกเก้าเก้านะครับตัว G ตังแค่แสนเดียวแต่ได้โฉมใหม่นะอ่ะคือรีโวผมมีหลายหลายคันมากนะครับลองเข้ามาดูได้นะครับ นี่สวยมากเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายไฟ ได้ชุดแต่งจากโรงงานด้วยนะครับ ได้ชุดแต่งจากโรงงานด้วย หล่อเลยอ่ะ หล่อเลย แล้วโฉมใหม่ได้แม็กขอบสิบแปดแล้วนะฮะ นี่ดูไฟหน้านะครับ แอล อี ดี ไฟหน้าโฉมใหม่ต้องเป็นแบบนี้นะฮะ ไฟหน้าโฉมใหม่ต้องแบบนี้ ได้แม็กขอบสิบแปดนะครับ ได้แม็กขอบสิบแปดด้วยนะฮะ อือฮะ ดอกยางเต็มนะฮะยางยังสวยเลยนะครับ แม็กขอบสิบแปดนะ ยางสวยดูซุ้มเหล็กเหล็ก เบ้าชงเบ้าโชคคือใหม่อ่ะคือใหม่มากนะครับ ใหม่มาก ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับตัวได้เบาะหนังด้วยนะครับ จากโรงงานเลยได้เบาะหนังนะ นี่ ได้เบาะหนังด้วยเกียร์ออโต้นะครับได้เกียร์ออโต้ มีจอมีกล้องหลังครบนะฮะ รถสวยมากๆราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์เอาตรงเลยยอดจัดผมได้ถึง แปดแสนห้าหมื่น นะครับ แปดแสนห้าหมื่น ไม่ขายนะครับขายแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สวยมาก นะฮะดูซอกเซอร์ครับพี่ฝ้ายนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบคันเลย ตะคงตะเข็บเดิมหมดนะฮะ รถเอคาสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับเช็คประวัติดูได้ทุกคันนะครับ นี่ดู คัสส่งคัสซีนะครับยังสวยเลยไม่มีพ่นฟินโค้ดนะครับเหล็กเหล็กสวยมากใหม่มากนะครับ ได้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยเดี๋ยวให้ถ่ายใต้พื้นมา อ่า นี่นะครับ เฟืองท้ายนะฮะสวยมากนะครับพื้นเพลินสวยเลยใหม่อ่ะ คือใหม่เลยแหละนะครับ อ่ะ ตัวนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับไฟท้ายเขาก็เป็นตัวเชงแล้วนะครับ ตัวใหม่แล้วนะครับไฟท้าย มีกล้องหลังด้วยนะฮะ จากโรงงานเลย
คุณป๊อปกับคุณเหมยทักทายค่ะ
นะ สวัสดีครับพี่ป๊อป นะฮะ รถใหม่เข้าทุกวันเลย ตัวนี้นะครับจัดเต็มฟรีดาวนะครับเดี๋ยวผมคำนวณให้สดๆเลย ถ้าคำนวณจากเจ็ดเก้าเก้าเลยนะ ผ่อนอยู่ที่ หมื่นสามสองร้อยเองพี่ พี่ได้โฉมใหม่เลยออกฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ ออกฟรีดาวน์ได้ด้วย ผ่อนแค่ หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสี่ บาท ผมคำนวณรวมดอกเบี้ยกับ แวต แล้วนะครับเป๊ะแน่นอนนะครับ แต่อยากออกรถศูนย์บาทก็ได้นะ ค่างวดจะเพิ่มประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลย ให้ cover ค่าประกันชั้นหนึ่งไปเลยนะครับ อ่า นี่ ราคาตั้งหน้าร้านครับ แปดหนึ่งห้า นะฮะ แปดหนึ่งห้า แต่ราคาโปรนะครับ ผมให้เลย เจ็ดเก้าเก้า นะครับ แคปมาได้เลยนะฮะ มาดูภายในกันดีกว่า รุ่นใหม่ครับ เขาจะมีระบบกันลื่นไถลด้วยนะ เข้าไปเลย นี่สวยมากนะครับ ให้ดูเรือนไมล์ นะฮะ ใหม่มากครับ ใหม่มาก ซื้อทั้งทีนะฮะ ซื้อใหม่ๆ ออกฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ นะฮะ ออกฟรีดาวน์ได้ด้วย รถสภาพแบบกริบมากครับ
ดีกว่าค่ะที่นี่ออกแบบทรงจมูกตามโครงสร้าง First Contour
แล้วมีจอ CarPlay ด้วยนะครับ รถรุ่นใหม่จะเป็นจอ CarPlay แล้วนะครับ นี่สามารถเชื่อมกับบลูทูธไอ้มือถือได้เลยนะครับ เชื่อม phone ได้หมดนะฮะ นี่ มีแอปให้เลือกด้วย smart คือสมาร์ทโฟนนะครับ ที่สามารถลิงก์ได้เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ คอนโซลคอนโซลไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ power mode eco mode นะครับ ไมล์วิ่งอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะ นะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ มี warranty ศูนย์เหลืออยู่นะฮะ มี warranty ศูนย์เหลืออยู่นะครับ เจ็ดเก้าเก้า พี่ผ่อนแค่ หมื่นสามพันสองร้อย โคตรถูกอะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยได้รถโคตรใหม่นะฮะ ไปซื้อตัวเก่าก็ผ่อนประมาณ หมื่นเอ็ด หมื่นสอง แล้ว เพิ่มอีกนิดเดียว เล่นตัวนี้ไปเลย แต่ผมมีทุกตัวนะ เดี๋ยวตัวอื่นจะขายไม่ได้หรือเปล่าไฟ นะฮะ รีโวใครอยากได้รีโวสี่ประตูนะครับ เข้ามาที่ เอคา จบแน่นอน สวยทุกคันนะฮะ ฟอร์ดก็เข้ามาใหม่เยอะนะครับ ฟอร์ดชุดเก่าไปเกือบหมดแล้วนะฮะ ชุดใหม่ก็เข้ามานะครับ นี่ นะฮะ อุปกรณ์ใหม่เลย นะครับ เพดงเพดานสวยนะครับ รถสวยเลยพี่ซื้อทั้งทีได้สี่ประตูได้เกียร์ออโต้ได้รถใหม่เลยอะ่ะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องรอของด้วยนะครับ มีที่นี่แล้วนะครับ เอค่ะ อ่า สวยมาก ดูด้านหลังมา แปดหนึ่งห้า นะครับ ราคาโปรให้เลยนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ครับผม เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะจัดเต็มจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เองพี่ ถูกมาก สามารถออกรถศูนย์บาทได้ด้วยนะครับค่างวดจะเพิ่มมาประมาณ ร้อยสองร้อย เองนะครับ รวมประกันชั้นหนึ่งไปเลย ของผมฟรีค่าจัดค่าโอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่งรถถึงที่ด้วยนะครับ บริการเซ็นถึงที่ส่งรถถึงมือเลยนะครับ อ่า นะ ที่ไหนไม่มีที่นี่มีนะครับ โฉมใหม่เลย
ครับ
สวัสดีทั้ง ยี่สิบ คนดูนะครับ ครับผม เอฟ ซี จากเกาหลีนะครับสวัสดีครับพี่วีรพัฒน์นะครับ ไม่ต้องแต่งเพิ่มอะไรสวยจริง ใช่ครับพี่ป๊อปสวยมากครับ คือมันแต่งมาอยู่แล้วนะครับ แต่งจากโรงงานเลยนะครับ เป็นรถโฉมใหม่แล้วนะครับ ได้แม็กขอบสิบแปดนะครับ คือโฉมใหม่จะเป็นแม็กขอบสิบแปดแล้วนะครับ แล้วก็ได้ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ไฟใหม่แล้วนะฮะ ใหม่แค่ สามหมื่นสี่พัน โลนะครับ ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะ รถของผมสวยเดิมอยู่แล้วนะครับ สามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ การันตีเลขไมล์แท้ทุกคันด้วย จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เอง พี่ได้เกียร์ออโต้นะ ได้รถโคตรใหม่เลยนะครับ แล้วที่สำคัญมีของให้พี่ด้วยนะฮะ อ่า รีโวผมมีเยอะนะครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับ สี่ประตูแคปมีหมดนะฮะ เดี๋ยวไว้มาไลฟ์กันนะครับ มาดูคันนี้หน่อยวะเพิ่งเข้ามาเลย ไม่รู้ว่าล้างยังเนี่ยน่าจะล้างแล้วมั้ง เมื่อกี้บอกให้ฉีดน้ำแล้วเอามาไลฟ์ก่อนเลย นะฮะ ตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นเครื่อง Blue Power นะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่อง เปิดห้องเครื่อง ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z Patrick แล้วนะครับ ตัวท็อปของเขาเลย Air Auto แล้วนะครับ มีจอมีกล้องนะฮะ เอาราคาแบบถูกๆไปเลยนะ ผมตั้งอยู่หน้าร้าน หกห้าห้า นะ ผมให้พี่เลย หกห้าห้า นี่ก็ถูกนะฮะ เอาให้ไปอีกหมื่นป่ะ เหลือ หกสี่ห้า ได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ได้เกียร์ออโต้ ได้ตัว Z Patrick นะฮะ ยังไม่ได้ล้างดีนะครับ ก็เครื่องแห้งๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆเลย
ตัว ลูกค้าหมายถึงรีโวหรือเปล่าคะตัวนี้ดาวสามแสนผ่อนเดือนประมาณเท่าไหร่คะ
พี่ โหกลัวกลัวเรียกชื่อพี่เขาผิดมากเลย พี่จิมศักดิ์ก็เปล่าครับ เจมศักดิ์อ่านะครับ เดี๋ยวผมให้แอดมินคำนวณค่างวดให้พี่เลย ถ้าพี่ดาวสามแสนนะครับ เดี๋ยวพี่ดู ว่าอยากได้อยากจัดกี่ปีเดี๋ยวผมให้แอดมินแนะนำให้ดอกเบี้ยของผมได้ถูกมากนะครับ อ่า นี่ขาหน้าเดิมหมดนะครับประตงปติกไม่มีแกะเลย นี่นะฮะพลาสติก อันนี้สำคัญนะ หมุดสำคัญนะมันจะเป็นแบบแนวนี้นะครับเวลายิง ยิงแผ่นเพจใหม่พี่เอาเอามือลูบมันจะบาดมือแต่ถ้าเป็นแผ่นเพจเพจเดิมอ่ะมันจะไม่บาด นะครับหัวนงหัวน็อตสวยเดิมนะครับ ตัวท็อปเลยนะครับตัวท็อปเลยนะครับตัว Z Prestige แล้วนะครับ อ่า เส้นเฟินเดิมหมดนะฮะแต่เข็บไม่มีแกะนะฮะน็อตไม่มีขยับ นี่ เพิ่งมาเลยอันนี้เพิ่งมาเลยนะครับ คันก่อนไม่สองหมื่นโลผมขายแล้วนะครับแต่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวท็อปนะฮะตัวนี้ตัวท็อปเลยตัว Z เลยนะครับเดี๋ยวให้พี่ฟ้าถ่ายรอบคัน ได้เบาะหนังด้วยนะ สวยเลย มีริ้วรอยขนแมวนะครับรถเพิ่งมาเดี๋ยวผมขัดเคลือบเงาให้นะฮะอันไหนลึกเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้แต่อยากให้พี่เห็นเดิมๆก่อนนะครับครับผมนี่รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะฮะ สังเกตจากไอ้ใบแขวนนั้นได้มีจอ แอร์ออโต้ อ่านะฮะได้เกียร์ออโต้ด้วย อ่ะ ลดให้เหลือหกสี่ห้าผ่อนเดือนละเท่าไหร่เนี่ย หมื่นนิดๆอ่ะหมื่นหลักร้อยอ่ะ หกสี่ห้าเดี๋ยวผมคำนวณให้เลยนะครับ นี่ หมื่น หมื่นห้าร้อย ฟรีดาวน์ผ่อนแค่หมื่นห้าร้อยเองพี่ได้ตัวท็อปเลยนะครับได้สีดำด้วยรถเพิ่งมาเลยนะครับเดี๋ยวพวกริ้วรอยขนมงขนแมวเดี๋ยวเก็บให้หมดนะครับพี่ได้เห็นเดิมๆเลยนะฮะมีกล้องด้วยนะครับ นี่นะครับ Z Prestige รุ่นตัวท็อปของเขานะครับรุ่นพิเศษเลยนะฮะอ่า มี Revo Cab เข้ามาใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ถ่ายรูปยังยังอ่ะ อันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับตัวนี้ปีสองพันสิบเก้านะฝ้ายเข้ามาดูด้านในเลยดีกว่าปะ เดี๋ยวมาโซนนี้กันบ้าง นี่นะฮะปีสองพันสิบเก้าแท้นะครับได้ตัว E พัทด้วย ได้ตัว E พัทด้วยนะฮะ ยอดจัดทะลุทะลวงถล่มทลายเลยนะครับ ไม่แค่ สองหมื่น โลนะฮะ ตัว E พัทตัวสูงนะครับปีสองพันสิบเก้าแท้นะครับ รถสวยมากนะฮะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยเอาตรงเลยนะครับคันนี้ยอดจัดจริงๆได้ หกแสนเจ็ดหมื่น เลยนะฮะแต่ผมขายแค่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ของผมจัดได้จริงนะเอค่ะยอดจัดเราได้สูงมากแต่เราไม่ได้ขายตามยอดจัดนะฮะเราขายตามความเป็นจริงนะครับแต่รถเราการันตีคุณภาพทุกคันนะฮะอ่า นี่ แล้วดอกเบี้ยรถกระบะแคปนะฮะของผมได้ถูกมากๆนะครับรถกระบะแคปของเราได้ถูกมากเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า มีเครดิตไม่มีเครดิตผมก็ได้ สองจุดเจ็ดเก้า อ่ะนะฮะ นี่สวยมาก มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตผมก็ได้ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับจะฟรีดาวก็ได้ไม่ต้องดาวนะครับดอกเบี้ยของผมได้ถูกจริงถ้าเป็นรถกระบะแคปนะฮะได้ทุกรุ่นด้วยได้ทุกแบรนด์ด้วยไม่ว่าจะเป็น Ford Mazda คือถูกการที่พี่ได้ดอกเบี้ยถูกนะครับมันทำให้พี่ ผ่อนสบาย save ค่างวดไปประมาณ หกเจ็ดร้อย เนี่ยพี่ลองคำนวณ หกเจ็ดร้อย คูณ แปดสิบสี่งวดเป็นเงินเท่าไหร่พี่เอาตังค์พวกเนี้ยเอามาแต่งเป็นค่าน้ำมันเอาเก็บไว้ให้ลูกก็ยังได้นะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างมา นี่อันนี้ Ford นะครับตัวนี้ตัวไหนวะ อันนี้เกียร์ธรรมดาปะ อ้าวอันนี้เกียร์ธรรมดาอันนี้เข้ามาใหม่ อันนี้เข้ามาใหม่ถ่ายรูปไปเนาะ
ถ่ายแล้วค่ะส่ง
ตัวนี้ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับหน้าใหม่แล้วนะครับ พี่อยากได้ของแต่งอะไรคิ้วล้อคิ้วล้อกระจังหน้าแต่งพี่เข้ามาคุยกันบางคนก็ชอบเดิมบางคนก็ชอบแต่งผมก็เลยยังไม่แต่งดีกว่านะครับแต่อยากได้อะไรเข้ามาคุยกันให้ได้ให้หมดไม่มีกั๊กนะฮะผ่อนเดือนประมาณ แปดพันสองร้อย เองนะครับ
ขอรีวิวเชฟข้างหลังหน่อยครับ
อ่า ขอรีวิวเชฟข้างหลังเชฟไหนเอ่ย
อันนี้หรือเปล่า
เชฟขายแล้ว <laughs> อยากบอกว่าเพิ่งซื้อเมื่อวันก่อนยังไม่ได้ล้างลูกค้าโอนจองมาเลยเซ็นเมื่อวานอนุมัติภายในชั่วโมงกว่านะครับรอรับรถแล้วพี่เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก็ได้นะฮะ เพิ่งขายเลยนะครับ ขายถูกด้วยอ่ะ แอล ที แซด ตัวท็อปรถสวยมากนะฮะ นะ สองจุดแปด แล้วด้วยเครื่อง พอดีลูกค้าเขาสั่งแบบ ไม่ทันคันเก่านะครับเขาสั่งไว้พอมีคันนี้เข้ามาปุ๊บ ที่ปรึกษาการขายผมก็ทักทันทีโอนจองทันทีพร้อมเอารถและไปเซ็นถึงที่เลยนะครับอนุมัติทันทีเลยอ่ะ นะ Fortuner Fortuner ห้า Sigma โฟร์ ผมขายแล้วนะติดจองแล้ว ห้า Sigma โฟร์ ตัว สองจุด สองจุดแปด ผมติดจองแล้วนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ วี นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์วิ่งแสนต้นนะครับรถผมไมล์แท้ทุกคันนะฮะแต่รถเข้าศูนย์ทุกระยะรถผมสวยเดิมสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับน็อตไม่มีขยับตะเข็บไม่มีแกะนะรถสวยมากนะครับ ตัวนี้ เรียกชื่อไม่เคยอันนี้แหละโมบิลิโอ <laughs> อ่ะนะครับตัวนี้ ตัวท็อปนะฮะตัวท็อปของเขาเลยตัว เอส วี ตัวท็อปเบาะสามแถวนะครับรถเชียงใหม่มือเดียวปีหกหนึ่ง ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน แปดพันห้าร้อย ผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย นะครับจัดเต็มฟรีดาวน์เดี๋ยวผมมี gift voucher ให้ด้วยเอามาเป็นค่าประกันชั้นหนึ่งหรือว่าอะไรก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้นะครับ ใครอยากได้เกียร์ออโต้ต้องคันนี้เลย ใครอยากได้เกียร์ออโต้คันนี้เขาเกียร์ออโต้ปะ นาวาร่าถ่ายรูปยังฝ้ายนาวาร่า อ่ะนะรถเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับจนคนถ่าย ต้องขอหยุดยาวเลยใช่ไหม ตัวนี้ไททันนะครับเกียร์ออโต้นะฮะตัวนี้รถสวยมากวิ่ง ห้าหมื่น โลนะครับวิ่ง ห้าหมื่น โลผมขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับวิ่ง ห้าหมื่น โลได้กระจังหน้าใหม่แล้วนะครับตัวนี้ปีห้าเก้านะ ตัวนี้ปีห้าเก้านะครับตัวนี้ปีห้าเก้า ปีสองพันสิบหกนะครับไม่วิ่ง ห้าหมื่น โลได้เกียร์ออโต้ด้วยจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ดอกเบี้ยผมได้ถูกอยู่แล้วรถกระบะแคป เจ็ดพันห้าร้อย พี่ได้ไททันหน้านี้โคตรถูกเลยผมบอกเลยว่าถูกมากนะครับถูกมาก อ่า อันนี้คือดัมจาก สี่เจ็ดห้า ด้วยนะราคาเดิม สี่เจ็ดห้า อันนี้ผมดัมให้เลยนะ นี่ สี่เจ็ดห้า นะฮะ อ่ะ มาดูคันนี้กันบ้าง
คันนี้ออโต้ค่ะพี่
ออโต้นาวาร่านะครับตัวนี้นาวาร่าออโต้นะครับรถสวยมากนะครับตัวนี้ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย เองผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับได้ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่อ่าได้ปี ห้าเจ็ด ด้วยนะครับปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้ยังไม่ใช่ เอ็น พี สามร้อย นะแต่เป็นตัว sport version ตัวท็อปของเขาเลยกระจังหน้าแบบนี้นะครับเป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็น เอ็น พี สามร้อย นะครับ ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับรถสวยมากได้เกียร์ออโต้ด้วยใครหารถกระบะแคปเกียร์ออโต้มาที่เอคาสาขาบ่อหินนะครับมีให้เลือก สามสี่ คันเลยเป็นแคปนะครับสวยทุกคันมีทั้ง ดีแม็ก ไททัน นาวาร่านะครับครับผมอ่า ฟิตตี้ ฟิตตี้ใครอยากหารถผ่อนประมาณ ห้าพัน นะครับตัวนี้ผ่อนประมาณ ห้าพันสองร้อย เองนะครับได้แม็กได้ยางด้วยนะครับรถสวยเดิมเลยลูกค้ามา turn ผมเองนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่ ห้าพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเองนะครับอ่า ฟิตตี้เรามีเยอะมากนะ มีเยอะมากนะครับ มาดูฟอร์ดหน่อยปะรถเชียงใหม่มือเดียวเพิ่งเข้ามาเลยปีหกสองด้วยอันนี้เพิ่งแต่ง ผมแต่งเองนะลงแม็กลงยางลงคิ้วล้อนะครับแต่ยังไม่ได้ใส่กระจังหน้าถ้าใครอยากได้กระจังหน้าแต่งมาคุยกันเดี๋ยวผมแต่งให้นะครับ นะราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทปีหกสองนะแต่งให้เรียบร้อยปีหกสองรถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะครับรถเชียงใหม่มือเดียวด้วยโคตรหล่อ แป๊บเดียวอะพี่คันเนี้ยถ้าสมมติว่าโพสต์คนแย่งกันเต็มเลยแต่ใครที่ดูไลฟ์นี่ ได้เปรียบเลยนะครับผม สวิฟใครหารถผ่อนเล็กๆนะฮะผ่อน สี่ห้าพัน นะครับสวิฟ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทได้ตัวรองท็อปลงแม็กให้แล้วนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทไม่วิ่ง แปดหมื่น โลรถมือเดียวออกห้างนะครับ เฟียสเฟียสเรามีสองคันนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน นะฮะผ่อนประมาณ ห้าพัน นะครับมีสีขาวกับสีเทาดำนะฮะปี สองพันสิบแปด นะครับรถสวยๆเลยเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ รถอีโคคาร์เราเข้ามาเยอะเหมือนกันนะใครที่สนใจนะครับทักแอดมินมาได้นะครับเดี๋ยวผม ให้ทีมสาการขายรีวิวให้ละเอียดพร้อมแนะนำด้านสินเชื่อที่เราได้เอกสิทธิ์สูงสุดของทุกสถาบันการเงินด้วยนะครับนะ ทุกปัญหามีทางออกนะครับขอให้ทักมาเดี๋ยวผม และทีมงานเดี๋ยวเราช่วยแก้ปัญหาให้พี่ได้รถสวยๆไปใช้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะพี่นะผมถึงแค่อยากให้พี่ได้รถสวยๆไปใช้นะครับแค่บอกมาเลยว่าพี่ติดปัญหาตรงไหนแก้ได้แก้หมดนะครับ ออกรถศูนย์บาทก็ได้นะฮะ แล้วทุกอาชีพนะครับที่สุจริตที่สามารถตรวจสอบได้นะจัดได้หมดนะออนไลน์ GrabFood นะครับแพนด้าได้หมดนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผมจัดมาหลายคันแล้วนะครับธุรกิจออนไลน์ไม่ต้องมีสต็อกสินค้าก็ได้นะครับ ขอให้มีเครดิตแค่เดือนเดียวพี่ก็ได้ฟรีดาวน์แล้วหรือว่าถ้าไม่มีเครดิตบางรุ่นได้ฟรีดาวน์บางรุ่นอาจจะได้ดาวน์นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องมีคนค้ำด้วยนะฮะอ่า นะขนาดธุรกิจออนไลน์พี่ไม่ต้องมีสต็อกสินค้าผมทำให้ออกรถเบนซ์มาแล้วนะครับครับผม เออ นะฝากไว้ด้วยนะครับมีรถให้เลือกหลากหลายมากนะครับทุก segment แน่นอนนะครับ มองหารถสวยๆนึกถึงคุณภาพนึกถึงรถดีๆขอให้นึกถึง เอ เค คาร์ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันวันเสาร์นะครับสวัสดีครับ